สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้ทุกวันที่ 17 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจ และปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคม 2565 เป็นวันที่หน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดงานวันตำรวจ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าให้จัดตั้งกองตำรวจขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2405 เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมสานุวงศ์ และยึดมั่นต่ออุดมการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และเพื่อการบำรุงขวัญส่งเสริมสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจ ในสังกัดตำรวจภูธรพบพระครับ